สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็อยู่หน้าห้างเขาเรียกว่าห้างอะไรนะ ห้างไฟเดย์ครับ ห้างไฟเดย์นี่เป็นห้างที่มีโรงแรมอยู่ข้างบนนะฮะคืนละแปดร้อยบาท เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปดูแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันต้องขึ้นลิฟต์สองตัวก็เลยถอยออกมามาพักอีกโรงแรมหนึ่งนะ อยู่เลยไปนิดนึงทางขวามือเครือเดียวกัน ก็ผมว่าย่านนี้เป็นย่านที่จอดที่น่าจะเป็นจุดเดินเล่นได้ดีนะครับ เพราะว่ามีของกินเยอะในซอยฝั่งตรงข้ามไฟเดย์ก็มีเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็เลยจากไฟเดย์มานิดนึงเนี่ยก็จะมีร้านอะไรนะ ตะวันแดงไม่ใช่ตะวันแดง เป็นร้านแบบเพลงเพื่อชีวิตอะไรพวกนี้ครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านเรียกว่าร้านลาบอีสานจิ้มจุ่มนะ หรือว่าเล็กจิ้มจุ่ม เป็นร้านเกี่ยวเป็นแบบร้านจิ้มจุ่มมันมีอาหารอีสานต่างๆ มีส้มตำอะไรเงี้ยครับ คนเยอะมาก ผมก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปกิน ก็น่าจะอร่อยครับ ดูจากผู้คนที่เข้ามาอุดหนุนกันโดยตลอดนะครับ นี่ครับบรรยากาศจากด้านหน้าเนี่ยคนนั้นกำลังตำส้มตำอยู่ ครับพอเสียเที่ยวสะใจเดี๋ยวถ่ายให้ดูอาหารบนโต๊ะนะครับ อาหารจานแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ เขาเรียกว่าหมู หมูแดดเดียวทอดกระเทียม ผมเห็นทุกร้านทุกโต๊ะฮะสั่งกัน ผมก็เลยสั่งเลียนแบบเขาด้วย ก็อร่อยหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจชิมเลยครับ MrHotsia ชิมอยู่แล้วครับ อือหือ อืม อร่อยมาก อร่อยครับ มันนุ่ม ออกหวานหวานแต่กระเทียมผมไม่หน่อยนะเดี๋ยวกินกระเทียมต้องกินกับข้าวนะครับ แต่ตัวหมูนี่โอเคเลย เยี่ยมครับ นะครับ ผมจะลองชิมให้ดูนะครับ พอดีช้าไปนิดนึง อันนี้คือที่อร่อยที่สุดของร้านนี้นะ เขาเรียกว่าหมูแดดเดียวเอาไปทอดนะครับ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ อร่อยยอมรับว่าอร่อย แต่กระเทียมไม่ไหม้เนี่ยไม่ work นะ ต้องกระเทียมแบบขาวๆนะครับ อร่อย จานต่อไป นี่คือแป้งนม แป้งนมย่างข้าวเหนียวผมเพิ่งสั่งมา แป้งนมย่างครับ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป อืม อร่อย แต่ย่างดำไปหน่อยนะ ต้องเลือกกินที่มันไม่ดำ ดำๆไม่อยากกินครับ มันก่อมะเร็ง มีกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ครับ แล้วผมก็รอจิ้มจุ่มนะฮะ พอนี่สุกปุ๊บก็จะเริ่มกินกันแล้วครับ จิ้มจุ่ม เที่ยวสะใจนะครับ เดี๋ยวรอจิ้มจุ่มอีกนิดนึงแล้วถ่ายให้ดูอีกคลิปผมจะกินยาวเลย